안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงคลิป BABYMONSTER กับการประเมินในวันนี้ EP ที่ 5 มาแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยเลย เปิดมาวันนี้ไม่ได้โชว์เพียงแค่คนเดียวนะครับ เข้าร่วมการประเมิน ลงสนามเนี่ยถึง 3 คนกันเลย จริงๆจะมี Chiquita ด้วยแต่ว่า next week นะครับ ตัดไปเป็นอาทิตย์หน้าแทน ในวันนี้เนี่ยคนที่ลงสนามขึ้นเวทีโชว์ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนั่นก็คือ Pharita นะครับที่มีการ spoil มาตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว และก็มีอีกหนึ่งคนนะครับเป็นคนที่ 2 เลยคือโรราตามมาด้วยอีกหนึ่งสาวญี่ปุ่นอาสะนั่นเองนะครับสามสาวตัวแทนจากไทย 1 ตัวแทนจากเกาหลี 1 แล้วก็ตัวแทนจากญี่ปุ่น 1 ขึ้นเวทีในวันนี้เพื่อทำการโชว์ Pharita เนี่ยเปิดมาเป็นคนแรกนะครับกับ All of Me การร้องคือดีจริงๆ ถูกใจกรรมการกันมากๆเลยนะครับ แต่ละคนเนี่ยชื่นชมกันไม่หยุดเลย ปายางเนี่ยถึงกับเอ่ยปากบอกเลยว่า ตอนที่ฟัง Pharita ร้อง พอได้หลับตาฟังปุ๊บเนี่ยทำให้รู้สึกเลยว่าเสียงของ Pharita นั้นทำให้รู้สึกสงบขึ้นมาได้ ในการโชว์ของ Pharita เนี่ยก็มีความสดใสนะครับ แล้วก็ยิ้มแย้มดี ค่อนข้างเข้ากับเพลงเลยทีเดียว แล้วก็โชว์เป็น All of Me ในฉบับของ Pharita ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ บอกเลยว่าโชว์ของ Pharita นั้น visual ตาแตกมากๆเลยนะครับ ใครที่เป็นเมนหรือว่าเป็นมัมหมี่น้องแพรเนี่ยใจไม่ดีแน่นอนระวังไว้นะครับ คุณจะโดนตกแล้วตกอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า Pharita เนี่ยถึงกับบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่จบการประเมินได้รับคำชมที่ดี และจะไม่กลับไปฟังเพลงนี้อีกในตอนนี้ น่าจะร้องน่าจะฟังจนแบบว่าเหนื่อยกันมากๆแล้วที่จะฟัง All of Me นะครับ ต้องน่าจะรอไปถึงปีหน้าเลยค่อยกลับมาฟังใหม่ มีการเล่นมุกปิดท้ายด้วยนะครับสำหรับ Pharita อีกหนึ่งสาวตัวแทนจากเกาหลีนะครับโรราดาอินแสงเหนือน้องกลิ้งเนี่ยขึ้นเวทีมาด้วย แล้วก็ใช้เพลงนะครับในการประเมินครั้งนี้ นั่นก็คือ Someone You Love นั่นเองนะครับ เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราเนี่ยก็ชอบมากๆเหมือนกัน และยิ่งแสงเหนือนะครับนำเพลงนี้มาร้องเนี่ยบอกเลยว่าเราดีใจมากๆที่จะได้ฟังนะครับ ตอนซ้อมเนี่ยก็มีแบบว่าได้ผู้ช่วยนะครับเป็น Pharita เหมือนเดิมเลยที่เข้ามาช่วยในการฝึกซ้อมครั้งนี้ โรราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการออกเสียงนะครับทำให้ไม่สามารถแตะโน้ตได้แบบดั่งใจของโรราเอง ก็เลยหันไปถาม Pharita ที่นั่งอยู่ด้านหลังบอกว่าเอ้ยคำว่าอันนี้เนี่ยถ้าออกเสียงแบบนี้เนี่ยหนูไม่สามารถที่จะทำโน้ตให้ถึงได้ เปลี่ยนเป็นยังไงได้บ้าง Pharita ก็เลยแนะนำนะครับว่าเปลี่ยนจากออกเสียงว่า R ให้เป็นแบบฮาดูไหมมันน่าจะทำได้ดีขึ้น โรราพอทำตามปุ๊บก็คือได้นะครับ ได้แบบว่าเสียงแตะถึงแบบสบายเลย ก็ขอบคุณ Pharita ไปหนึ่งบอกว่านี่แหละคือ Pharita มี Pharita ก็เลยสามารถทำได้ Pharita เจ๋งอยู่แล้ว พอขึ้นโชว์ปุ๊บนะครับก็ทำออกมาได้ดีเลยในเพลงที่เลือกมา inner ของแสงเหนือนั้นเนี่ยสามารถที่จะส่งมายังกรรมการทุกคนได้นะครับ เรื่องการร้องแล้วก็ใส่ inner อารมณ์เข้าไปกับเพลงเนี่ยดาอินหรือว่าน้องโรรานั้นถูกชมมาตั้งแต่เริ่มการประเมินหรือว่าเริ่มรายการกันเลย และครั้งนี้เนี่ยก็โชว์ออกมาได้ดีตามคาดนะครับทำเพลง Someone You Love ให้กลายเป็นฉบับของตัวเอง และทำให้กรรมการเนี่ยถึงกับคอมเมนต์มาเลยบอกว่าฟังแล้ว ลืมต้นฉบับไปเลย คิดว่านี่แหละคือเจ้าของเพลงมาร้องให้ฟังจริงๆ และก็ยังได้รับคำชมอีกนะครับ บอกว่าโรราเนี่ยสื่ออารมณ์ออกมาได้ดีทำให้รู้สึกเหมือนว่าโรรานั้นเพิ่งผ่านการเลิกรากับแฟนมา ทันทีที่ได้คอมเมนต์นี้ปุ๊บนะครับ ป่าหยางก็คือแสดงความห่วงลูกสาวออกมาเลยบอกว่า แต่ผมนั้นยังไม่สนับสนุนให้มีแฟนตอนนี้นะครับ ผ่านไปแล้วกับอีกหนึ่งสาวโรราก็ได้รับคำชมไปเต็มๆเลย 2 คนได้รับคำชมนะครับ ไม่มีใครเนี่ยติเลย แล้วก็เป็นการแสดงที่ไม่มีที่ติเลยจริง ๆ อีกหนึ่งสาวตัวแทนจากญี่ปุ่นนั่นก็คืออาสะนั่นเองนะครับอาสะมาครั้งนี้ไม่ได้มาแรปอย่างเดียว ยังเลือกเพลงที่สามารถจะโชว์การร้องได้ด้วย และในการฝึกนะครับอาสะเนี่ยก็ใช้ความเป็นคนสงบของตัวเองเนี่ยออกมาในการฝึกครั้งนี้ด้วย วางแผนจัดการทุกอย่างให้เป็นระเบียบเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนไปได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมการออกเสียงในท่อนที่แบบว่าอยากให้มันดีที่สุดอยากให้สมบูรณ์แบบใช้เวลาเนี่ย100 ครั้งกับการร้องท่อนนั้นจนได้ดั่งใจเลยนะครับเจ๋งมากๆ ความคิดของอาสะ และก็ยังมีการซ้อมในห้องเนี่ยก็จะใช้กล้องนะครับ ตั้งไว้ถ่ายวิดีโอ แล้วก็มองกล้องนั้นเนี่ยเป็นคนที่มาทำการประเมิน ก็ร้องก็ซ้อมผ่านกล้องนั้นไป เอาตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงมีการโค้งคำนับเพื่อจบโชว์ด้วย และก็ยังคงให้น้องๆในวงเพื่อนๆพี่ๆในวงนะครับเข้ามาช่วยในการดูครั้งนี้เป็นการประเมินไปในตัวให้มีถือกล้องบ้าง ให้มานั่งฟังเดินฟังบ้างนะครับ เริ่มกันที่โรราเนี่ยก็เข้ามาช่วยถือกล้องไว้ แล้วก็ยังมีอาฮยอนด้วยนะครับ รุกะพริตาเนี่ยก็มาด้วยเช่นเดียวกัน พอขึ้นเวทีปุ๊บเนี่ยบอกเลยนะครับว่าอาสะไม่ใช่คนนุ่มนิ่มอีกต่อไป โคตรเท่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตหนังเพลงที่มีแบบว่าสไตล์ร็อกจังหวะดนตรีหนักแน่น แต่ก็ใส่ความแรปเข้าไป และก็ยัง high note ได้ดีนะครับ โน้ตเสียงสูงของอาสะนั้นเป็นอะไรที่ตะลึงหูตะลึงตาตะลึงใจมากๆ คณะกรรมการเนี่ยชื่นชมกันใหญ่เลย ว่าอาสะนั้นเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นที่มาอยู่ที่เกาหลี แต่ว่าภาษาเกาหลีดีมากๆ เขียนแรปอะไรที่เป็นภาษาเกาหลีเนี่ยได้ดีเลย ถูกชมเรื่องโน้ตสูงด้วยนะคะว่าเป็นคนที่ใช้เสียงสูงได้เก่งมากๆ นอกจากจะมีทักษะทางด้านการแรปที่ดีแล้ว ทักษะทางด้านการร้องเนี่ยก็ดีไม่แพ้กัน เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่ได้เห็นถึงความสามารถของอาสะแล้วก็เป็นคนที่มีระบบระเบียบขั้นตอนการฝึก แล้วก็มั่นใจในตัวเองเวลาอยู่บนเวทีมากๆ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโชว์ของทั้ง 3 สาว BABYMONSTER ตัวแทนจากไทยญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีที่มาโชว์ในวันนี้เป็น 3 คนแรก นั่นก็คือ Pharita Rora แล้วก็อาสานั่นเองนะครับแฟนๆ ทุกคนได้ดูโชว์ของทั้ง 3 สาวไปแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับโชว์นี้ก็มาคอมเมนต์กันได้เลย ชอบโชว์ของใครเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าหากให้จัดอันดับให้คะแนนเนี่ยลองสมมติว่าตัวเองเป็นคณะกรรมการ ดูการฝึกแล้วดูเบื้องหลังมาแล้วให้ใครเนี่ยเป็นอันดับที่เท่าไหร่กันบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับเราเนี่ยอันนี้ต้องบอกเป็นแบบว่าความคิดเห็นส่วนตัวตามความชอบที่ดูเลยนะครับคนแรกเนี่ยอันดับที่1คือให้โรราไปเลยเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะมากๆแล้วโรราก็ทำออกมาได้ดีจริงๆอันดับที่2ก็คือพาริตานะครับและอันดับที่3เป็นอาซะแต่ว่าทั้ง3อันดับของเรานั้นเนี่ยก็ยังยิ่งใหญ่อยู่ในใจหูเคลือบทองคำทั้ง3โชว์เลยแฟนๆทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกหนึ่งสาวที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือ Chiquita นะครับที่เปิดมาให้เห็นช่วงการซ้อมที่หนักหน่วงมากๆเลือกเพลงมาว่ายากแล้วนะครับแต่ว่ายังมีอุปสรรคเนี่ยที่เข้ามาขัดขวาง Chiquita อีกการซ้อมซ้อมไปซ้อมมารู้สึกเจ็บคอทำยังไงเนี่ยเสียงก็ไม่ออกเสียงก็แตะไม่ถึงโน้ตที่แบบว่าอยากให้มันถึงอยากให้ความมั่นใจในการร้องเนี่ยไปถึงตรงนั้นนะครับรู้สึกเจ็บคอไปรู้สึกเจ็บคอมาหลายๆวันเข้า Chiquita เริ่มไม่โอเคแล้วนะครับพอมันเจ็บมากๆก็เลยตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลสุดท้ายแล้วเนี่ยเหตุผลก็คือสาเหตุของความเจ็บคอมาจาก Chiquita ติดโควิดนั่นเองนะครับต้องพักการซ้อมไปประมาณ1อาทิตย์เลยเพื่อกักตัวแล้วก็ให้หายดีก่อนถึงจะกลับมาซ้อมได้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาซ้อมเท่ากับคนอื่นๆในวงสักเท่าไหร่ความเครียดก็เลยเข้ามานะครับเด็กอายุ13ที่จะต้องมาเจอกับความเครียดแบบนี้เนี่ยแต่ว่าการโชว์เนี่ยยังออกมาดีเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในอาทิตย์หน้านั้น Chiquita กับโชว์ของตัวเองในโชว์เดี่ยวนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างแฟนๆทุกคนก็อย่าลืมให้กำลังใจ Chiquita กันเยอะๆนะครับรวมไปถึง BABYMONSTER ทั้ง 7 คนด้วยอาทิตย์ต่อไปเนี่ยบอกเลยว่าความกดดันมาเต็มมากๆเพราะว่าจากตัวอย่างที่ตัดมาไม่ว่าจะเป็นรุกะอายอนรวมไปถึงฮารัมนะครับที่ยังอยู่แล้วก็ยังไม่ได้โชว์เนี่ยมีเรื่องให้เราได้ลุ้นกันอยู่เลยเพราะว่าตัวอย่างตัดมาแบบว่าใส่ความกดดันใส่ความดราม่าเข้าไปด้วยต้องมารอดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER กับ EP ที่ 5 การประเมินครั้งสุดท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER กันต่อครับสวัสดีครับอันยอง